ค่ะนี่งานสเต็กสเก็ตชุดไทยนะคะ
เดีย
สวัสดีนะคะ อันนี้ผีแม่นาคนะคะ ใส่ชุดไทย
ใส่ชุดไทย
แม่นาคใส่ชุดไทยคือคุณผู้หญิงเท่านั้นที่คนที่ใช้ชอบใส่ชุดไทย แต่ประเทศอินเดียเนี่ยเขาไม่มีชุดไทย
ไทยไถสเก็ตใครจะคาดคิดที่สสพี่เดีย
นี่ใน นี่เป็นแสดงหนังบุพเพสันนิวาส
ว่าโดนไถ
แต่เคยแต่น้องหมีเคยแล้ว
มันยังไงไถก็คาบเกี่ยว
นี่ในแม่นาค
น่ารักดี
ใส่ชุดไทยนี่คือแม่นาคเนี่ยแม่นาคทำไมใส่กางเกงสีดำอ่ะ แม่นาคก็ไม่ได้ใส่กางเกงสีดำนะ แม่นาคก็ใส่โจงกระเบนหรือใส่ผ้าถุงก็ได้
ก่อนหน้านั้นมันเกี่ยวอะไรกัน
อันนี้มันเป็นชุดไทยอ่ะ ขายแต่ชุดไทยแต่มันไม่ใช่ชุดไทยของถูกนะคะ แต่ชุดไทยมันแพงมากเลยอะถ้าเป็นชุดไทยแบบซ้อนแบบลายดอกอะมันแพง
เขาก็เลยย้อน
บางครั้งอันไหนที่มันถูกกว่า เลยก็เอาของ
หนึ่งในแกน
ทุกอย่างเนี้ย ชุดไทยแบบหลักพันด้วยนะ แต่ชุดไทยมันไม่ใช่ของถูกๆนะ มันแพงมาก
แถมยังไม่มีการ
อันไหนที่คือของถูกก็เอาแบบอย่างของน้องหมีที่เคยเอามาใส่แล้วแสดงละครด้วย คือเป็นแม่นาคมอเตอร์เวย์แบบแสดงหนังแบบแม่นาคมอเตอร์เวย์อะไรมอเตอร์เวย์กลางคืนน่ะ นี่คือชุดไทยนะคะ
หน้ากากอนามัยจริงๆทุกคนใส่
แต่คือมุสลิมน่ะ ไม่ใส่ชุดไทย ไม่ใส่ชุดไทยเกาะอก
ไถไปและใส่
แล้วก็ไม่ใส่สบายสบายแบบไม่มีมีเสื้อ
ออกกำลังกาย
ชุดไทยแหละแต่มุสลิมไม่ใส่โจงกระเบนเลยนะเขาไม่ใส่โจงกระเบน
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันไถ
เขาใส่ชุดไทยทำไมต้องใส่กระโปรงสีดำหรือใส่กางเกงยีนนะ
แล้วทุกคน
พี่ไม่เข้าใจเลยนะ
มาสวมใส่ตามปกติ
เขาใส่โจงกระเบนเอามันไม่เหมาะสมนะไอ้ผู้หญิง
สองก็คือก่อนจะเข้างาน
เพราะฉะนั้นแม่อยากได้โจงกระเบนแบบนี้นะมันสวยมาก
ร้อยแล้ว
อยากได้ชุดไทยแบบเนี้ย
พี่เดียนะฮะแต่พี่โจอี้บอยแรปเปอร์คนดังบอกงานนี้ขออนุญาต
เขาว่า
บทเรียบร้อยแล้วนะใครจะคาดคิดว่ามันจะเกิดดราม่า
เขาว่ามัน
แต่สมมุติมันเป็นดราม่า
ไม่เหมาะสม มันไม่เข้ากันกับชุดไทย พวกใส่กางเกงยีนและใส่กระโปรงสีดำมันไม่เข้ากัน ต้องใส่ชุดนั้นเข้ากันเขาแสดงเขาไม่นี่ เขาอยากใส่แบบนี้เรื่องของเขาเนาะเราไม่สนใจ แค่นี้ก็ชุดไทยก็พอแล้วค่ะ